เน็ตกูไม่กากแต่คอมกูดิ
คอมนี่ระดับโลกเลยเว้ย
หน้าไฟน่าจะมีนะ
แดงหนึ่งมีแดงหนึ่ง
เฮ้ยตรงนี้มี ตามหน่อยก็ตามหน่อย
ไม่อยากใส่กระเป๋าควายไว้เลย
เข้าแดง
แดงหนึ่ง แตกแตก แตกหนึ่ง แตกไอ้สัตว์แตกสอง
ตัวกระต่าย
เฮ้ยคุณน้ำ
เขาใหญ่ที่โน่นเขาใหญ่
แตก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 มี
ไม่ดูขวามือสองตัว
ตาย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  ตายล้นตายล้นตาย
บาย
ตายตายตายอย่างหัวความตาย
ยัง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
จะตายหลุดเลย
แตกแตก
ทุบใครอ่ะจะโดนยิงอยู่นะเยี่ยมไม่รู้ตัวอีก
หยับเลยหยับเลย
ไปในรถไปในห้องแล้วในห้อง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 
แตกไอ้ลินแตก แตกหนึ่งแตกหนึ่งถังขยะขาวเหลือหนึ่ง
หนีอยู่
ถังขยะขาวถังขยะขาว
ผมว่าเราเยอะสัตว์เลยครับ
สวยสวยสวย ประมาณเข้าฟาร์มเลย
ตายตายตาย
ตายอะดำตายอะดำตาย
ตัวเลยอ่ะ
ปั๊มน้ำมันมานะจากปั๊มน้ำมันหน่อยนะ
แม็กจะหมดแล้วอ่ะแม็ก
เฮ้ยบ้านจีนบ้านจีนบ้านจีน เห็นบ้านจีนเปล่า
ตาย
ตาย
เอาไปทางไหน
บ้านเนี่ยเก็บสไลด์หน่อย
พี่เป็นตายได้ไงวะ
EX9 ตาย
ไอ้แค่ดีไปดิแค่ดีไปดิตั้งมังเกอร์ตั้งมังเกอร์ดีไปตั้งมังเกอร์ดีไปก่อน นี่จะกด
เฮ้ยไอ้เก้าไอ้เก้าอย่าไปเพื่อนไอ้เก้าไปเพื่อน
ตายพี่เคตายตัวยิงแค่ตาย
โอ้กูตายว้าวว้าวอ่ะอีกามาไงวะ เออไอเบนซ์ไซบินละ
เออช่างมัน
โอ้ยเฮียตายว่ะ
โอ้ยิงตายเมื่อไหร่ตัว
ยันแม่ของเพียบเลยนะตัวสัตว์เอ้ย
ไอ้สัตว์ยัดแม่เหลือ5%พ่วงตาย
โอ้กูตายเฮ้ยตอนไหนกูยังไม่มี